อ๋อ แม่สะเรียง น้ำถ้อยสำเนียง หวานซึ้งฟังตรึงหทัย ทุ่งดอกบัวตอง อาบละอองมาขาวทั่วไป แป้งมงเขียดแล้วตัวใหญ่ ประทับใจได้ชิมได้ยน
คิดถึงแม่ลา ขวัญตาสบายดีไหม เมื่อจากมาไกล นานแล้วไม่ได้เจอกัน จดจำเสมอ เธอบอกว่าอย่าลืมฉัน ยิ้มรับย้ำเตือนคำมั่น นั่นคือคำสัญญา ไม่ลืมแม่ลา สัญญาว่าจะไม่เลือน ยังติดตรึงเตือน ความหลังครั้งอยู่แม่ลา กี่ปีผ่านไป หัวใจยังอยากกลับมา คิดถึงคนอยู่แม่ลา จากมาแม้นานแสนนาน แม่ลาหลวง ห่วงหลังครั้งมีคนคอย แม่ลาน้อย มีใครไหมคอยห่วงฉัน แม่โทไว้ห้อม แม่นาจางมิจางจากกัน ถ้าผาปุ่มวันนั้น ฉันยังจำได้ ไม่เคยลืมเลย ไม่ลืมแม่ลา กลับมาพบกันอีกที ห่างหายหลายปี รักยังคงมีเช่นเคย ผ่านแค่คืนวัน สัมพันธ์มิอาจเปลี่ยนเลย เกินกว่า เสียงเรียกจากขุนยวม ขุนยวมดินแดนที่เคยสัญญา เมื่อลมหนาวนั้นพัดโชยมา
โอ้
ลม
ตอนนี้ตกข้างทาง
เดือนพฤศจิกา
เป็นไรบ้างไม่รู้
นำสองเรามายังดอยแม่อูคอ เสียงเรียกจากคุณอยู
โอ้ที่เห็นนี่มันควันแล้วไม่ใช่หมอก
่ ดินแดน
เช้าๆเนี่ยอาจจะมีหมอกนะแต่ สายๆเพลบ่ายป่านนี้แล้วไม่มีหมอกนี่มันควันทั้งนั้นเลย แม่สอนอากาศใหญ่ จุดชมวิว
สุดฟากฟ้า แสนไกล แดนไทยสุดลา
ถึงแล้วจ้าแม่ฮ่องสอน
ใครได้มา ซึ้งน้ำใจ ในแม่ฮ่องสอน เมืองอ้อมกอดขุนเขา แดนดงดอน แม่ฮ่องสอนเมืองในหมอกเหนือสุดแดนไทย น้องจองคำน้องน้ำรินสุข สุขใจเหลือ ยามล่องเรือ ลอยลำกลางน้ำใส ดารดา แสงทาบทองส่องอำไพ แสนสุขใจ เริงรื่นเหลือจะรำพัน
ที่เปิด วัดนี่ไม่มีเวลาปิดนะคะเนาะ บางที่เขาปิดนะคนไม่ให้ขึ้น
สุดสายตาลอยฟ้ามาองค์ธาตุกองหมู
ถั่วแปหล่อ
่
เอาไปคั่วเลยไง
ธาตุบุญคู
เนี่ยค่ะก็เอาไปคั่วนั่นแหละแต่ว่ามันจะต้องตักเอาเมล็ดข้างใน
่เกตนคร ดังแดนสวรรค์ ขาวผ่อง สาดสีเงินยอแสงตะวัน เมืองในฝัน ชื่นสุข เมื่อมาเที่ยวชม น้องจองคำน้องน้ำรินสุข สุขใจเหลือ ยามล่องเรือ ลอยลำ กลางน้ำใส ดารดา แสงทาบทองส่องอำไพ แสนสุขใจ เริงรื่นเหลือจะรำพัน สุดสายตา ลอยฟ้ามาพระธาตุกองมู ธาตุบุญคู่เกตนครดังแดนสวรรค์ ขาวผ่อง สาดสีเงินยอแสงตะวัน เมืองในฝัน ชื่นสุข เมื่อมาเที่ยวชม ขาวผ่อง สาดสีเงินยอแสงตะวัน เมืองในฝัน ชื่นสุข เมื่อมาเที่ยวชม
ช่วงนี้หมอกควันมากที่สุดเลยนะ
เริ่มมาแล้วค่ะช่วงนี้
ไปดูบนวัดพระธาตุดอยกองมูโอ้โห ทัศนวิสัยเครื่องบินก็ไม่ขึ้นไม่ลงเลยมั้ง
ถ้าช่วงฤดูแบบ การเผาป่าเยอะๆก็บางครั้งก็เขาก็จะแบบ ตัดเที่ยวบินไปเลยค่ะเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะคะ
ถึงว่าไม่เห็นเครื่องบินขึ้นลงเลย
เที่ยวเหนื เมื่อปีก่อน แม่ฮ่องสอนนครหมอกสวย ขับรถเลาะริมขอบเขา มาพบเจ้าสาวงามผมมวย สาวไทยใหญ่คนสวย เจ้าต้อนรับด้วยรอยยิ้มหวานหวาน เขาสองเมืองใหญ่ มวลแม่
เชิญแล้วครับเชิญแล้ว
ใจน้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็น ได้มาเห็น ทิวเขาเป็นทะเลดอกไม้บาน
แล้วแอปปลาดุกนี่คือปลาดุกย่างหรือไงคะ ปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างแล้วปรุงรสเลย
วัดพระธาตุกอง เดินเดินเลาะดูเขาทำปลา แล้ว
ขายอะไรพ่อค้า
เบิ่งบัวตอง
พ่อค้าขายอะไร
เที่ยวชมบ้าน
พ่อค้าขายอะไร
ยาว เจ้าคอยเว้าบอกเรื่องราวให้รู้ ก่อนลากราบพระธาตุกอง แม้นเป็นเนื้อคู่ให้ได้กลับมา
วันนี้พอกินไหมพี่ ทุกอย่างเนี่ย
ปลาไปสักตัวไหมปลาน้ำจิ้มมีป่ะ เออปลาน้ำจิ้ม ปลามันสวยง่ายหรือพอ
ร้อนไม่มีอะไรกินนะไม่กินแล้ว
ไม่กินไม่กินเออ
กินแต่เบียร์ดู
กินเบียร์ดูจอเล่นเออ
อวยพรให้ไปดี ให้เธอได้ กับชีวิต ขับ มีความสุข ช่วยใครทุกทางทุกใจ จากโฉมยงสาวเมือง ขอโทษที่วันนี้ ฉัน มีเวลา ด้วยใจรัก
บุรีรัมย์กับตราด
สาวแม่
แล้วก็ไส้ใหญ่
มีเห็ดด้วยนะพ่อเอาเห็ดไหม
เออไปอย่างนั้นอย่างนั้นไม้สองไม้
ขออนุญาตได้ใช้แก๊สหรือใช้อะไรหนู
อันนี้หนูใช้แก๊สค่ะ
อ๋อ ใส่ข้าวไฟหรือสักถ้วยก็ต้องเอาน้ำถ้วยคน
สวยสวย